ไอ้อะ โอ้โหไปอย่างไกลไปอย่างไกล เขามา เป็นไงโอ้โห โอ้โหเขามาเขามา เขามาเขามา ยอดเลยโอ้โหไปอีกแล้ว เขามาเขามา มันยงกับประเทศ <laughs> ไปแล้วโอ้โหร่อนไปไหนแล้วนะ ตึ๊บปู ไปแล้วครับโอ้โห แม่ร่อนเหมือนจานบินน่ะ แม่ร่อนอย่างเงี้ยเนี่ย จิ๊บจิ๊บ ปึ๊บเย้ยไปไกลไกลเออมัน ชืบ ไป ปึ๊บอืม ชืบ มาเข้ามาเข้ามาโอ้ยลอยขึ้นไปเลย <laughs> เขามาเข้ามาตุ้มลงน้ำ โอ้โหปลาเล่น ไป รอบนี้เขามาเอ้ย จัดไปจัดไปเจ้ยจัดไปเลย เอาละลังเล หมดละเอ้ยเงินหมดแล้วไม่ใช่ขนมปังหมด <laughs> ว้าวยอดไปเลย